เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเองลี้ลับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลของมังกรที่แท้จริงทั้งห้าตน ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
世界の果てなんて知らないけれど、この手が届く場所へ守りたくて戦う理由一つ。
ข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเพียงข้อมูลจากนิยายเล่ม หนึ่งถึงสิบหก เล่มที่มีการเปิดเผยมาเท่านั้น มังกรที่มีบทบาทเยอะจากทั้ง สิบหก เล่มนี้ก็จะมีพื้นที่ให้เล่าเรื่องราวเยอะหน่อย True Dragon หรือมังกรที่แท้จริง มันคือสิ่งมีชีวิตแบบจิตที่มีความนึกคิด และถือเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ พวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในหนึ่งเดียว เป็นร่างจิตวิญญาณที่มีชีวิต ดังนั้นจึงไม่ยึดติดกับกายเนื้อ รูปลักษณ์ภายนอกของ True Dragon นั้น พวกมันแค่ตอบสนองไปตามความเชื่อของผู้คนรอบข้าง จนมีรูปลักษณ์ร่างกายแบบนี้นั่นเอง ตัวตนของ True Dragon นั้นแข็งแกร่งก็จริง แต่ก็ใช่ว่าจะไร้เทียมทานหรือแพ้ไม่เป็น หากมังกรที่แท้จริงตายขึ้นมา ไม่ว่าด้วยสาเหตุอันใด ตัวตนของพวกมันจะดับสูญไป และจะกลับมาเกิดใหม่เป็นมังกรที่แท้จริงอีกครั้ง เพียงแต่ความทรงจำของตัวตนก่อนจะสูญหายไปด้วย เหลือเพียงแค่สัญชาตญาณการดำรงชีวิตอยู่ของพวกมันเท่านั้น เนื่องจากตระกูลมังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ซึ่งอายุขัย อีกทั้งยังเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ พวกมันเลยไม่จำเป็นต้องสืบพันธุ์ ตระกูลมังกรสายเลือดแท้ในโลกนั้นมีทั้งหมดสี่ตน ส่วนปัจจุบันนั้นเหลือเพียงแค่สามตนเท่านั้น ความสัมพันธ์ของตระกูลมังกรจะเป็นแบบพี่น้อง ซึ่งพวกมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดในเชิงทางชีววิทยา มังกรที่แท้จริงตระกูลมังกรสายเลือดแท้ มังกรที่แข็งแกร่งที่สุด หรือผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง มังกรราชันดาราเวลดานาวา เวลดานาวาคือผู้สร้างโลกที่พวกริมุรุกำลังอาศัยอยู่ในตอนนี้ เขาคือตัวตนสุดแกร่งที่ไปถึงความเป็นสูงสุด ร่างมังกรของเวลดานาวาถูกอธิบายว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกับเวลโดดา เวลดานาวาสร้างโลกใบนี้ขึ้น ทุกสิ่งมีชีวิตที่เขาให้กำเนิด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ อสูร ปีศาจ แฟนทอม อินเซกเตอร์ คริปติด แวมไพร์ ยักษ์ ทุกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกและนอกโลก เวลดานาวารักสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เขาสร้าง เขาเฝ้าดูโลกอันน่าเบื่อนี้ที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นจนสมบูรณ์ มีกระทั่งผู้ที่มีสติปัญญาจนสามารถสื่อสารกับเวลดานาวาได้ โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์มนุษย์ เวลดานาวาชื่นชอบในเผ่าพันธุ์ที่ดูอ่อนแอนี้มาก เพราะมนุษย์เป็นตัวตนที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนเวลดานาวา สิ่งที่มนุษย์ทำจึงมักเป็นอะไรที่เขาคาดไม่ถึง เขาจึงมักจะเอ็นดูมนุษย์มากกว่าเผ่าพันธุ์ใด เวลดานาวามีเพื่อนที่เขาถือว่ามีฐานะเท่าเทียมกับตน นั่นคือกรีคิมสัน เวลดานาวามอบหมายกรีกลายเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ที่คอยดูแลไม่ให้มนุษย์มีความทะเยอทะยานจนบานปลาย และคอยปกป้องดาวดวงนี้ไม่ให้ถูกทำลายไปอีกด้วย เวลดานาวามีเผ่าทูตสวรรค์ข้างกายที่คอยช่วยงานเขา ซึ่งเป็นตัวตนแรกสุดที่เวลดานาวาสร้างขึ้น นั่นคือเฟดเวย์ เวลดานาวายังมีลูกศิษย์ที่เขายอมรับ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ นั่นก็คือจักรพรรดิลูโดรา หรือมาซายุคิในปัจจุบันอีกด้วย ไม่นานเวลดานาวาก็เริ่มแสวงหาสิ่งอื่น เวลดานาวาตั้งใจที่จะผูกสัมพันธ์กับลูเซีย น้องสาวของลูโดรา พวกเขาทั้งคู่แต่งงานกัน ไม่นานลูเซียก็อุ้มท้องลูกของเวลดานาวา ซึ่งปัจจุบันเธอก็คือมิลิมนาวานั่นเอง เวลดานาวาสูญเสียพลังไปกว่าครึ่งให้กับลูกของตน เขาในตอนนี้จึงอยู่ในสภาพที่แทบจะไม่ต่างจากมนุษย์ ถูกผูกมัดด้วยอายุไข ไม่นานเวลดานาวาก็สูญสิ้นตัวตนไป และไม่มีวี่แววที่จะคืนชีพขึ้นมาอีกเลย มังกรน้ำแข็งขาว เวลซาร์ดน้องสาวคนโตของเวลดานาวาเธอมีค่าพลังชีวิตเป็นรองจากเวลดานาวา โดยค่าพลังชีวิตของเวลซาร์ดนั้นอยู่ที่ แปดสิบ ล้าน เวลซาร์ดได้เข้ามาท้าต่อสู้กับกีคิมสัน เนื่องจากเธอไม่ยอมรับตัวตนของกี อีกทั้งเธอยังอิจฉากีที่ถูกยอมรับโดยเวลดานาวา กีจึงต้องเข้าสู้กับเวลซาร์ดแบบเอาจริง เวลซาร์ดเข้าปะทะกับกีด้วยพลังทั้งหมดที่เธอมี แต่เธอก็ไม่สามารถตัดสินกับกีลงได้ เวลซาร์ดยิ่งไม่ยอมรับเข้าไปอีก เพราะเวลซาร์ดนั้นครอบครอง ultimate skill สายทูตสวรรค์อย่างกาเบรียน ราชันแห่งความอดทน ที่เวลดานาวามอบให้ แต่เธอก็ไม่อาจเอาชนะกีที่ในตอนนั้นยังครอบครองแค่ unique skill ลงได้ แต่ด้วยความที่กีเป็นตัวตนแบบนั้น เธอเลยเข้าใจและยอมรับได้ ว่าทำไมเวลดานาวาถึงยอมรับในตัวตนของกี เวลซาร์จึงตั้งใจจะคอยดูว่ากีจะไปได้ไกลถึงไหนทำให้ทั้งคู่ยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกัน และกลายเป็นพันธมิตรกันในที่สุด การต่อสู้ของเวลซาร์กับกีนั้นดำเนินไปตลอด สาม วัน สาม คืนจนทำให้แกนโลกนั้นเอียง ปราสาทของกีถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะ อันเกิดมาจากพลังของเวลซาร์ไม่ว่าจะเป็นเจตนาของเวลซาร์หรือไม่ แต่ออร่าที่หลั่งไหลออกมาของเวลซาร์ทำให้อุณหภูมิรอบข้างลดต่ำลงจนถึงขีดสุด สิ่งมีชีวิตเลยอาศัยอยู่ไม่ได้ นับแต่นั้นมาปราสาทของกีจึงไม่รองรับการเข้ามาของคนอ่อนแอ แต่พอเวลซาร์อยู่ในปราสาทของกี ด้วยความที่มีรูปลักษณ์มังกรอันใหญ่โตของเธอ มันเลยไม่สะดวกมากนัก เธอเลยแปลงกายกลายเป็นร่างมนุษย์เพศหญิง ผมสีขาวดูสง่างาม เธอยังคงปล่อยออร่าออกมาเล็กน้อยตลอด เพื่อปกคลุมปราสาทของกีไม่ให้ละลาย ในทวีปน้ำแข็งทางตอนเหนือจึงเป็นเขตปกครองของเวลซาร์และจักรพรรดิแห่งความมืด กีคริมสันนั่นเอง มังกรเพลิงโชติช่วง เวลกริน น้องสาวคนรองของเวลดานาวา ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่นแปดสิบเจ็ด เวลซาร์ได้เข้ามาอยู่ในปาร์ตี้ของจักรพรรดิลูโดรา เนื่องจากเธอตกหลุมรักในตัวของลูโดรา เลยคอยติดตามเลยออกเดินทางไปด้วย ในจักรวรรดิตะวันออก มังกรเพลิงโชติช่วงถือเป็นตัวตนในตำนานที่คอยปกป้องคุ้มครองจักรวรรดิและเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างจักรพรรดิ ในร่างที่เป็นมนุษย์ของเวลกริน เป็นหญิงงามที่แต่งตัวออกสไตล์จีน มีผมสีน้ำเงินเข้ม ส่วนในร่างมังกรนั้นถือเป็นมังกรตะวันตกสีแดงเข้ม อันเป็นสัญลักษณ์แห่งเปลวไฟซึ่งควบคุมเพลิงโชติช่วง รูปลักษณ์มังกรนั้นปกคลุมไปด้วยคาริดอนออร่า จิตคุกคามสีชาติทำให้รอบๆบริเวณลุกไหม้ รังสีจิตคุกคามแห่งวิญญาณมังกรที่แสดงออกมาถึงความน่าเกรงขาม เวลกรินคอยติดตามลูโดราอย่างใกล้ชิดในฐานะของจอมพล ผู้เป็นมือขวาของจักรพรรดิ ไม่ว่าลูโดราประสงค์สิ่งใด เธอจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถโดยไม่เกี่ยงวิธี หลังจากที่ลูโรราถึงขีดจำกัด เพราะการเกิดใหม่ซ้ำไปซ้ำมาของตน มิคาเอลจึงยึดครองร่างของลูโรรา เวลกรินเลยถูกมิคาเอลควบคุมโดยไม่รู้ตัว แต่เวลกรินนั้นรู้ตัวอยู่แล้ว ว่าคนที่ตนรักนั้นได้สูญสลายไปจากโลกนี้นานแล้ว แต่เธอก็ไม่อาจขัดขืนอำนาจของมิคาเอลได้ และในการต่อสู้กับกองทัพเทมเพสที่นำโดยริมูรุผู้โกรธเกรี้ยว เวลกรินได้เข้าจัดการกับเวโดราตามคำสั่งของมิคาเอลทำให้เธอควบคุมเวโดราได้สำเร็จ ก่อนที่ทั้งเธอและเวโดราจะเข้าปะทะกับริมูรุทว่าการโจมตีของเวลกรินนั้นไม่อาจทำอะไรริมูรุได้เลย แม้ว่าเธอจะใช้ท่าไม้ตายลับเทียวไว้จัดการกับเวลซาร์แล้วก็ตาม ความพ่ายแพ้นั้นบดขยี้ความโอหังของเวลกรินทิ้งทำให้เธอไม่อาจยอมรับได้ พลังของเวลกรินมีอยู่หลากหลายรูปแบบ แต่พลังที่เธอมักใช้เพื่อชิงความได้เปรียบ ก็คือตัวตนคู่ขนาน มันเป็นพลังที่เธอแยกร่างของตนเองออกมา ซึ่งได้มากสุดถึงสิบร่าง ซึ่งแต่ละร่างก็มีความสามารถที่เกือบเทียบเท่าตัวจริง โดยสามารถถ่ายโอนพลังงานไปยังแต่ละร่าง เพื่อให้เหมาะสมกับคู่ต่อสู้ในตอนนั้นได้ เวลกรินยังมีการโจมตีพิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษติดมาด้วย นั่นคือเร่งกระตุ้นการทำลาย เป็นอำนาจที่เร่งปรากฏการณ์ทั้งมวลและขยายผลความเสียหาย เธอมักจะใช้ท่านี้ผสมเข้ากับพลังโจมตี และเร่งพลังการทำลายถึงขีดสุด Ultimate Skill ที่เวลกรินครอบครอง เป็นหนึ่งใน skill สายทูตสวรรค์ที่เวลานาวามอบให้ มันคือรากูเอล ราชันแห่งความเมตตา คุณสมบัติของรากูเอลคือการแบ่งปัน ความสามารถในการขยายผลลัพธ์ กล่าวคือรากูเอลนั้นเป็นพลังที่สามารถควบคุมพลังงานทุกอย่างได้ตามใจนึกนั่นเอง ซึ่งสำหรับเวลกรินที่มีคุณสมบัติหลักเป็นการเร่งความเร็วอยู่แล้ว พลังนี้จึงเข้ากับ Ultimate Skill รากูเอลเป็นอย่างมาก หลังจากที่เวลกรินยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะโดนริมูรุกินลงไป มานัชชิเอลได้ทำการเชื่อมต่อเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณกับเวลกรินทำให้เธออยู่ในสถานะเช่นเดียวกับเวลโดรา หลังจากที่ชิเอลแก้ไขอำนาจของมิคาเอลที่ควบคุมเวลกรินได้ เธอก็ใจเย็นลงและได้สติ เวลกรินทำใจยอมรับการจากไปของลูโรราได้ แต่เธอกลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้เห็นเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูโรราชิเอลเลยยื่นมือเข้าไปช่วย โดยการขอแก้ไขความสามารถของรากูเอล เวลกรินยอมรับข้อเสนอนั้น Ultimate Skill รากูเอลเลยเปลี่ยนไปเป็น Ultimate Skill คาทูกา ราชันเทพเพลิง เนื่องจากไม่ใช่ skill สายทูตสวรรค์ เวลกรินจึงไม่โดนควบคุมจากมิคาเอลอีก พลังของคาทูกา มีความสามารถในการเร่งความคิดคำนวณ กระตุ้นเพลิงนาอุ ตัวตนคู่ขนาน ควบคุมช่องว่างปริภูมิเวลา ข้ามมิติ ม่านพลังพหุมิติ คาทูกาแข็งแกร่งกว่ารากูเอลอย่างเทียบไม่ติด มันทำให้เวลกรินเดินทางข้ามเวลาไปยังโลกอื่นที่เหนือกว่ากาลเวลาได้ เธอคอยรวบรวมดวงวิญญาณของลูราทีละเล็กทีละน้อย และด้วยความปรารถนาของลูราเองที่อยากพบกับเวลกรินด้วยเช่นกัน ไม่นานเวลกรินก็เจอเข้ากับลูราที่มาเกิดใหม่ในโลกก่อนของริมูรุ ซึ่งนั่นก็คือมาซายุคินั่นเอง เศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูรารวมเข้ากับมาซายุคิและส่งตัวเขาไปยังต่างโลกที่ริมูรุมาเกิดใหม่ในปัจจุบัน เวลกรินเลยใช้คาทูกาเพื่อไล่ตามมาซายุคิไป และเธอก็มาปรากฏตัวต่อหน้ามาซายุคิในยุคปัจจุบันนั่นเอง เธอกระโดดเข้าไปหามาซายุคิด้วยความดีใจ แม้จะน่าเสียดายที่มาโซคิไม่มีความทรงจำของลูโรราในชาติก่อนอยู่เลย แต่เธอก็ทำใจยอมรับได้ และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเด็กหนุ่มอีกครั้ง และทำให้ในตอนนี้เวลกรินได้กลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรของริมูรุด้วยความขอบคุณจากใจจริง มังกรวายุคลั่งเวลโดราเทมเพลสน้องชายคนเล็กสุดของตระกูลมังกร ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ แปดสิบแปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เวลโดราเป็นมังกรที่แท้จริงที่มีพลังมากที่สุดในหมู่พี่น้อง เวลโดราเป็นมังกรที่มีนิสัยเหมือนกับเด็ก เขาออกอาละวาดไปทั่ว ทำลายบ้านเมืองและสร้างความเดือดร้อนให้กับสิ่งมีชีวิต แม้จะถูกสั่งสอนทั้งจากเวลซาร์และเวลกรินจนเกิดใหม่ไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ยังไม่เคยจำ จนกระทั่งเขาได้ถูกผนึกโดยพันธนาคารนิรันดร์ที่สร้างโดยฮินาตะในร่างของผู้กล้า เวลโดราถูกผนึกไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งนานกว่า สามร้อย ปี จนกระทั่งเขาได้พบกับสลาม ผู้กลับชาติมาเกิดใหม่ เวลโดราพูดคุยกับสลามตัวนั้นอย่างสนุกปาก เพราะทั้งคู่ต่างมีความคิด ส่วนสลามตัวนั้นก็พูดคุยกับเวลโดราโดยไม่หวาดกลัว ทั้งคู่เล่าเรื่องราวของตนให้ฟังอย่างใกล้ชิด แม้เวลโดราจะชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่ามนุษย์ แต่เดิมทีแล้วเวลโดรานั้นไม่ได้เกลียดชังเหล่ามนุษย์เลย เขากลับชอบพวกมนุษย์ซะด้วยซ้ำ แต่ก็มีบางทีที่เขาดันเผลอล้างบางไปบ้าง สลามตัวนั้นทำใจยอมรับได้ ทั้งคู่เลยตั้งใจที่จะเป็นเพื่อนกัน เวลโดราเลยมอบชื่อให้กับสลามตนนั้น ในฐานะที่เป็นสหายกัน ส่วนสลามตนนั้นจะตั้งชื่อร่วมในฐานะพวกเดียวกัน เวโดราได้มอบชื่อว่าริมูรุให้แก่สลามตนนั้น ส่วนริมูรุก็ได้มอบชื่อเทมเพสในฐานะสกุลร่วมของพวกตน เวโดราถูกใจชื่อดังกล่าวมาก ทำให้ชื่อที่ถูกมอบให้ซึ่งกันและกัน สลักลงไปยังจิตวิญญาณของทั้งคู่ ริมูรุเลยออกปากจะช่วยคลายผนึกให้กับเวโดรา เวโดรายอมรับการช่วยเหลือนั้น ก่อนที่จะถูกริมูรุกลืนกินเข้าไปในกระเพาะ และปล่อยให้มหาปราชญ์จัดการ เวโดราที่อยู่ภายในกระเพาะของริมูรุนั้น ก็ได้ใช้มหาปราชญ์เป็นตัวกลาง ในการเข้าดูความทรงจำต่างๆของริมูรุ และเขาก็ค้นพบกับคัมภีร์ชิ้นสำคัญ มันคือการ์ตูน มังงะ เกม เวโดรารู้จักกับสิ่งเหล่านั้น และนำมันมาปรับใช้กับตัวเอง เขาขัดเกลาท่าไม้ตายใหม่ๆผ่านการ์ตูนพวกนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่รู้จบ เวโดราจึงได้รับ unique skill ผู้แสวงหามาด้วย และในเหตุการณ์ที่ริมูรุวิวัฒนาการกลายเป็นจอมมาร เวโดราได้เชื่อมต่อผ่านริมูรุก็ได้รับ gift จากริมูรุด้วย ทำให้ unique skill ผู้แสวงหาของเขาวิวัฒนาการไปเป็นเฟาราชันแห่งความถ่องแท้ ในตอนนั้นเอง เขาก็ได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาคารนิรันดร์และฟื้นคืนออกมาสู่โลกภายนอกได้สำเร็จ โดยมีการช่วยเหลือจากริมูรุและราฟาเอล เวโรราได้ใช้ร่างแยกเสริมแกร่งของริมูรุเป็นที่สถิตกาย รูปลักษณ์ร่างกายของเวโรรานั้นเป็นหนุ่มหล่อ เขามีผิวสีแทน ผมสีทอง ร่างกายกำยำ ส่วนร่างของมังกรนั้นเขาเป็นมังกรแบบตะวันตก สีน้ำเงินดำ ภายนอกดูดุร้ายและน่ายำเกรง เวโรรายังกลายเป็นตัวตนพิเศษที่ต่อให้ตายไปกี่ครั้งก็สามารถคืนชีพได้โดยไม่เสียความทรงจำไป พูดง่ายๆว่าตราบใดที่ริมูรุยังไม่ตาย ตัวตนของเวโรราก็เป็นอมตะอย่างแท้จริง ในเวลากว่าสองปีที่เวโรราอยู่กับริมูรุ ตัวเขาเติบโตขึ้นอย่างมาก ทั้งนิสัยและความสามารถ เวโรราสามารถต่อสู้กับวิลกินได้อย่างสูสี เขาใช้เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก็สามารถก้าวมาถึงระดับเดียวกับพวกพี่สาวได้แล้ว ความสามารถของเวโรราโดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพลังทำลายที่สร้างมาจากธาตุลมที่รุนแรงเป็นวายุ เวลโดร่ายังควบคุมธาตุมิติได้อีกด้วย ท่าไม้ตายต่างๆของเวลโดร่าเขาได้ดัดแปลงมาจากการ์ตูนที่เขาอ่าน และเรียกท่าเหล่านี้ว่าท่าสังหารสำนักเวลโดร่า โดยเขาได้สืบทอดท่าเหล่านี้ให้กับลูกศิษย์ของเขาอย่างซีกีออนอีกด้วย ทุกกระบวนท่านั้นประมาทไม่ได้ เวลกินเองก็เกือบพ่ายแพ้เมื่อเจอกับท่าเหล่านั้น Ultimate Skill เฟลราชาแห่งความถ่องแท้ของเวลโดร่าเองก็มีส่วนช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้น โดยพลังของเฟลนั้นมีพลังในการควบคุมความน่าจะเป็น และตรวจสอบความเป็นจริง เป็นพลังสำหรับสายวิเคราะห์ขั้นสูง เนื่องจากเวโดร่ามีพลังพร้อมอยู่แล้วเหลือแค่ใช้พลังนั้นให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น การควบคุมความน่าจะเป็นของเฟลคือพลังที่สามารถควบคุมเหตุการณ์ให้เข้าข้างตนเองได้ เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่เทียบเท่าตัวเองหรือเหนือกว่า skill นี้เลยเหมาะกับเวโดร่ามากๆ หลังจากที่เวโดร่าผ่านพ้นวิกฤตอันยิ่งใหญ่มาได้ ชิเอลก็ได้ปรับแก้ความสามารถของเฟลให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก โดยเวโดร่าได้รับ ultimate skill ใหม่อย่างไนอาลาโทเทป ราชันแห่งความอลหม่านมานั่นเอง ริมูรุเทมเพส ผู้นำแห่งมหาพงไพรแห่งจูราหนึ่งในจอมมารแห่งดาราแปดแฉก การกลายเป็นตระกูลมังกรของริมูรุนั้น เริ่มต้นในช่วงจุดสิ้นสุดของสงครามจักรวรรดิ ริมูรุได้เข้าไปช่วยเหลือเวโดราที่ถูกควบคุมโดยมิคาเอล การเรียกให้เวโดราได้สตินั้นเป็นไปได้ยาก ริมูรุเลยใช้เบลเซบิลในการกลืนกินเวโดราเข้าไปอีกครั้ง นั่นทำให้เข้าหาถึงแกนจิตใจของเวโดราได้ ทั้งคู่จึงพูดคุยกันได้อีกครั้ง การกลืนกินเวโดราในครั้งนี้ทำให้พลังส่วนเกินของเวโดรากัดกินร่างกายของริมูรุ เนื่องจากเขาไม่สามารถรับพลังทั้งหมดนั้นไว้ได้ และด้วยจิตคุกคามแห่งวิญญาณมังกรของเวโดรา ริมูรุจึงต้องแบกรับความเจ็บปวดอย่างมหาศาล ชิเอลเลยเสนอทางออกให้กับริมูรุ โดยเธอจะใช้พลังงานมากมายที่รับมาจากเวโดราเพื่อมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายของริมูรุ โดยทำให้ริมูรุเป็นแบบเดียวกับเวโดราหรือก็คือตระกูลมังกรนั่นเอง ริมูรุค่อนข้างชอบใจ เขาตอบตกลงกับชิเอลอย่างทันท่วงทีทันใดนั้นความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขาได้รับก็หายไป เนื่องจากจิตคุกคามแห่งมังกรของเวโดราใช้กับริมูรุที่มีจิตคุกคามมังกรแบบเดียวกันไม่ได้ ในตอนนั้นการถือกำเนิดของตระกูลมังกรตนใหม่ก็เกิดขึ้น โดยริมูรุได้กลายเป็นหนึ่งในตระกูลมังกรตัวที่ห้าของโลก โดยเกิดมาเป็น Ultimate Slime เทพดาราอสูรมังกรเมือก โดยค่าพลังดั้งเดิมของริมูรุอยู่ที่ สิบล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซึ่งรวมกับอาวุธแล้วด้วย แต่ถ้าหากจะนับแบบให้ถูกต้องนั้น จะต้องนับรวมพลังของตัวริมูรุและของเวโดรากับเวลกินด้วย ซึ่งค่าพลังแบบเต็มๆนั้นจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านนั่นเอง ในส่วนของตัวตนที่เทียบเคียงกับตระกูลมังกร คนแรกเลยคือมิริมนาวา ลูกสาวแท้ๆของมังกรราชันดาราเวลดานาวา แม้เธอจะไม่ได้ถูกนับให้อยู่ในตระกูลมังกรของโลก แต่ความแข็งแกร่งนั้นก็เรียกว่าเทียบเคียงตระกูลมังกรได้อย่างไม่มีปัญหา ค่าพลังชีวิตของมิริมนั้นวัดค่าไม่ได้ หรือต้องบอกว่าเป็นอนันต์นั่นเอง ไกอาที่เกิดมาจากเศษเสี้ยวแกนกลางของมังกรโกลาหลเอง ก็นับว่าเป็นตัวตนที่เทียบเคียงกับตระกูลมังกรเช่นกัน แม้กระทั่งคาริมดิส มหาวงวุ่นวายุคลั่งที่เกิดมาจากแก่นเวทที่รั่วไหลของโดราเองก็ถูกนับด้วย เอาละครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของมังกรที่แท้จริงทั้ง ห้า ตนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.